ก็ยืนยันเหมือนเดิมไม่มีเป็นเพียงแต่กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ สร้างสถานการณ์ไปเล่นดนตรีไปแย่งงานอาชีพในคนอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนแต่แน่นอนนะคนไทยก็รักชาติกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเพราะโซเชียลมีเดียโหมไปกระพือทิศทางเดียวกันในทางกลับกันตอนนี้ตำรวจก็เข้มงวดนะครับเอาผิดกับคนอิสราเอลมีอย่างน้อย4คนนะ ถูกขับไล่ออกจากประเทศไทยจนเป็นคำเตือนของสถานทูตอิสราเอลที่ออกมานะครับนี่คือเรื่อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์วันที่ 27 มีนาคมพุทธศักราช 2568 นะครับงานวิ่งของ Vihoknews ฮะที่ ท่าเรือเกาะเสม็ดฮะ เป็นจุดจอดเรือของเรือจักรีนฤเบศรนะครับก็ลุ้นถ้วยพระราชทานนะครับ ซึ่งถ้าได้เนี่ยก็จะเป็นประวัติศาสตร์เลย6ใบ นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับ เรื่องของการต่างประเทศวันนี้ก็เป็นเรื่องของสถานการณ์นะครับที่ถูกจับตามองทั่วโลกทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศทรัมป์มัสก็เล็งตรวจ ทรัพย์สินของสหรัฐอเมริกาเป็นทองคำนะครับหลังจากสหรัฐอเมริกาถูกกังขาถูกขโมยไปหรือไม่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับแย้มว่ากระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาลนะครับ จะหาคำตอบว่าทองคำแท่งณคลังเก็บทองและทรัพย์สมบัติมีค่าของสหรัฐอเมริกาขึ้นชื่อว่ามีระบบป้องกันความปลอดภัยที่ดีที่สุดในโลกยังอยู่ดีไม่สูญหายหรือไม่ การเคลื่อนไหวที่มีขึ้นในขณะที่พวกเขากำลังเดินหน้าตรวจสอบทรัพย์สินและการใช้จ่ายของฝั่งรัฐบาลกลางนะครับเหตุการณ์สยองฮะ เครื่องบินเอมิเตอร์นะครับเจอกองทัพของจีนเตือนโดยตรงห้ามบินผ่าน น้ำกั้นระหว่างออสเตรเลียนะครับนิวซีแลนด์ระหว่างเรือรบของกองทัพจีนเปิดฉากซ้อมรบด้วยกระสุนจริง สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าเครื่องบิน Emirates Airlines นะครับถูกกองทัพจีนเตือนโดยตรงสั่งห้ามผ่านทะเลเทสมันนะครับกั้นระหว่างออสเตรเลียนิวซีแลนด์เปิดทางให้กองทัพจีนซ้อมรบใช้กระสุนจริงสายการบินดังกล่าวนะครับและรายอื่นรวมทั้งแควนตัมบินอ้อมกันเป็นแถวนะฮะหวั่นเจอลูกหลงนะครับในขณะที่เสียงเปลี่ยนอีกแล้วนะครับทรัมป์กลับลำยอมรับ รัสเซียรุกรานยูเครนก่อนนะครับพร้อมโวอาจจะบรรลุข้อตกลงแร่เอิร์ธกับ ยูเครนในเร็ววันนี้ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนใจนะครับกลับมากล่าวขอโทษรัสเซียว่าเป็นฝ่ายเริ่มต้นรุกรานยูเครนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับพร้อมระบุว่ายูเครนจะเซ็นสัญญาว่าด้วยเรื่องของแร่เอิร์ธ กับสหรัฐอเมริกาในอีกไม่ช้าเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในความพยายามยุติสงครามของยูเครน ก่อนหน้านี้ทรัมป์เคยออกมาพูดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่ายูเครนไม่ควรเป็นฝ่ายเริ่มสงครามเมื่อ3ปีก่อน จนจุดกระแสเสียงวิจารณ์ทั้งในและนอกประเทศแต่เมื่อถูกย้ำถามระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ Fox News Radio นะครับทรัมป์ก็เปลี่ยนท่าทีมายอมรับว่ามอสโกเป็นฝ่ายเริ่มต้น รุกรานดินแดนของยูเครนตามคำสั่งของประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินฮะนั่นหมายความว่าก็น่าจะตกลงได้แล้วนะครับเรื่องแร่เอิร์ธ อื้ออึงฮะประธานาธิบดียุน หนีหน้าชี้หน้า อื้ออึงฮะประธานาธิบดียุนซุกยอนฮะชี้หน้าข่าวกรองลับของโซล กลางศาลนะครับขวางแผนให้โดนถอดนะครับรับแกะรอยพิกัดนักการเมือง คืนนั้นจริง นายกฮันขึ้นไต่สวนครั้งแรก สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ารัฐมนตรี สำนักข่าว AFP นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ฮันด็อกชู ขึ้นศาลไต่สวนครั้งแรกในวันพฤหัสบดี ในคดีถอดถอนประธานาธิบดียุนซุกยอนยืนยันพยายามแล้วที่จะหยุดคำสั่งกฎอัยการศึกที่ทำให้ เกาหลีใต้ตกอยู่ในความโกลาหล ด้านประธานาธิบดียุนชี้หน้าเจ้าที่ข่าวกรองลับโซลนะครับอาวุโสกลางศาลรัฐธรรมนูญ ตะโกนลั่นแอบวางแผนเพื่อให้ตนเองโดนถอดถอนยอมรับพยายามแกะรอยพิกัดที่ตั้งของนักการเมืองเกาหลีใต้ในคืนนั้นจริงแต่อ้างไม่ได้มีการจับตัวแต่อย่างใด ในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์เขย่าเพนทากอนนะครับสั่งปลด CQ Brown พ้นประธานคณะเสนาธิการทหารร่วม จ่อดึงนายพล3ดาวเสียบแทน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาสั่งปลดนะครับพลอากาศเอก CQ Brown ประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมสหรัฐอเมริกาพร้อมประกาศเปลี่ยนตัวเจ้าหน้าที่ระดับสูงอีก5ตำแหน่ง ในการเคลื่อนไหวที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไม่น้อยต่อคณะผู้นำทหารของสหรัฐอเมริกาทรัมป์ได้โพสต์ในชุดโซเชียลระบุว่าตนจะแต่งตั้งพลโทแดนเรซิแคนนะครับซึ่งเกษียณอายุราชการไปแล้วให้กลับมานั่งเก้าอี้ประธานคณะเสนาธิการร่วมแทนบราวน์ สำหรับพลโทแคนนั้นเป็นอดีตนักบินเครื่องบินขับไล่ F-16 และเคยดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการ ทหารของสำนักข่าวกรองสหรัฐอเมริกา กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริการะบุทรัมป์สั่งเปลี่ยนผู้บัญชาการกองทัพเรือ ซึ่งปัจจุบันคือพลเรือเอกหญิง ลิซาฟรองเซนตินะครับรวมถึงตำแหน่งรอง ประธานคณะเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศ และตำแหน่งผู้พิพากษาอัยการสูงสุด ของกองทัพบกกองทัพเรือ กองทัพอากาศด้วยการตัดสินใจของทรัมป์มีขึ้นท่ามกลางเวลาแห่งความระส่ำระสายในเพนตากอน อันเกิดจากคำสั่งปฏิรูปโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่ที่นำไปสู่การปลดเจ้าที่พลเรือน ออกเป็นจำนวนมากรวมถึงกำลังปรับกำลังพลตามแนวนโยบายของสหรัฐอเมริกาออกมาก่อนนะอเมริกันอินเดียนะครับมีการใช้เข็มฉีดยาปนเปื้อน HIV ฉีดใส่เมียนะครับแค้นฝ่ายหญิงจ่ายสินสอดให้ไม่เพียงพอ หญิงคนหนึ่งในรัฐอุตตรประเทศของอินเดียอาจต้องทนทรมานกับเชื้อ HIV อยู่ในร่างกายตลอดชีวิตหลังถูกสามีนำเข็มฉีดยาที่ปนเปื้อนเชื้อไวรัสมาฉีดใส่ ด้วยความโกรธที่ฝ่ายหญิงไม่จ่ายสินสอดให้ตามต้องการ รายงานระบุว่าฝ่ายหญิงชื่อโซนันแต่งงานกับสามีชื่ออภิเษก เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 โดยที่บิดาของเธอได้มอบสินสอดแก่ฝ่ายชายเป็นเงิน 1.5 ล้านรูปีพร้อมรถยนต์อีก1คันอย่างไรก็ตามครอบครัวของฝ่ายชายไม่พอใจและเรียกร้องสินสอดเพิ่มเป็นรถอเนกประสงค์อีก1คัน และเงินสดอีก 2.5 ล้านรูปี ซึ่งครอบครัวของโซนันไม่สามารถจะนำมาให้ได้ อย่างไรก็ตามครอบครัวของอภิเษกยังคงไม่หยุดทำร้ายโซนันทั้งทำร้ายร่างกายและจิตใจถึงขั้นใช้เข็มฉีดยาปนเปื้อน HIV มาฉีดมั่วๆใส่เธอเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2024 ด้วยนะครับ บีบจุดตายครับปรากฏว่าแหล่งข่าวชี้สหรัฐอเมริกานะครับขู่ตัดเด็ด ชะ ดาวเทียมของ Starlink หากยูเครนไม่เปิดทางเข้าถึงแร่เอิร์ธให้ตกเป็นของสหรัฐอเมริกา คณะผู้เจรจาสหรัฐอเมริกาหยิบยกความเป็นไปได้ที่สหรัฐอเมริกาจะตัดบริการอินเทอร์เน็ตดาวเทียม Starlink ในยูเครน หากว่ายูเครนปฏิเสธไม่ยอมให้อเมริกันเข้าถึงแร่ธาตุหายาก จากข้อมูลรอยเตอร์ซึ่งอ้างอิงคนใกล้ชิด3คน จากการที่ยูเครนสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ต Starlink ที่มีมหาเศรษฐีอีลอน มัสก์เป็นเจ้าของได้อีกต่อไปหรือไม่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันระหว่าง เจ้าที่สหรัฐอเมริกาและยูเครนหลังจากที่ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้ปฏิเสธไม่ยอมรับข้อเสนอของสกอตต์ เบรเซนรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาปัจจุบัน Starlink ถือเป็นช่องทางเดียวที่ช่วยให้ยูเครนและกองทัพยังคงสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ ในระหว่างเกิดสงครามกับทางฝั่งรัสเซีย นะครับอีลอน มัสก์ซึ่งเป็นเจ้าของSpaceX ได้ส่งเครื่อง Terminal Starlink หลายพันตัวเข้าไปยังยูเครนเพื่อทดแทนโครงข่ายสื่อสารต่างๆที่ถูกรัสเซียทำลาย หลังสงครามประทุขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 นักวิเคราะห์จากสภาแอตแลนติกนะครับยืนยันว่ายูเครนจำเป็นจะต้องพึ่งพา Starlink ในปฏิบัติการ โดรนโจมตีซึ่งถือเป็นยุทธศาสตร์หลักของกองทัพยูเครนต่อไปนั่นหมายความว่าไม่ได้ก็เจ๊งทันที นะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นสำคัญฮะในขณะที่สถานทูตไม่ทนฮะปรากฏว่าแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวอิสราเอลให้หยุดพฤติกรรม อย่าทำผิดกฎหมายของไทย สถานทูตอิสราเอลนะครับได้มีการเตือนนักท่องเที่ยวหยุดพฤติกรรมไม่เหมาะสมเคารพกฎหมายของไทย สถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยแถลงเตือนนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลโดยเฉพาะที่อยู่ในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ภายหลังปรากฏการณ์ข่าวเกี่ยวกับพฤติกรรมไม่เหมาะสมของกลุ่ม ชาวอิสราเอลที่สร้างความไม่พอใจแก่ชาวไทยโดยมีการแสดงความคิดเห็นมากมายในโซเชียลมีเดียในข้อความระบุว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา มีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลเกิดขึ้นหลายครั้งซึ่งทำให้ทางการไทยต้องใช้มาตรการอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับสถานการณ์เหล่านี้ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลและส่งผลกระทบต่อปฏิบัติการอย่างอบอุ่น นะครับของชาวอิสราเอลที่ได้รับจากประเทศไทย เราขอให้คุณเคารพประเพณีในท้องถิ่น เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนชาวไทยต่อไปเราขอให้อย่าส่งเสียงดังและหลีกเลี่ยงการตะโกน หรือพูดคุยเสียงดังในโรงแรมสถานที่สาธารณะ เคารพพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่สาธารณะ อย่ารบกวนผู้อยู่อาศัยหรือนักเดินทางอื่นๆหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะปฏิบัติตามกฎจราจรการจอดรถ การขับรถหรือการจอดรถโดยฝ่าฝืนกฎหมายอาจส่งผลทำให้ถูกปรับเงินจำนวนมากอย่าอยู่ในประเทศไทยเกินกว่าระยะเวลาที่วีซ่ากำหนดอายุอย่าทำงานในประเทศไทยโดยไม่รับอนุญาตที่เหมาะสม ถือเป็นความผิดที่ร้ายแรงที่อาจนำไปสู่การจับกุมและเนรเทศการแต่งกายที่เหมาะสมหลีกเลี่ยงการเดินไปตามถนนหรือพื้นที่สาธารณะโดยไม่สวมเสื้อ ปฏิบัติการ ของคนในท้องถิ่นด้วยความเคารพ พูดจาสุภาพมีน้ำใจต่อการต่อรองราคาในตลาดควรมาพร้อมกับรอยยิ้มนะฮะน่าเสียดายที่ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมามีชาวอิสราเอลหลายคนถูกเนรเทศออกจากประเทศไทย เนื่องจากพฤติกรรมไม่เหมาะสมและละเมิดกฎที่ระบุไว้ข้างต้น คนไทยเคารพและต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอล รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้อย่าปล่อยให้กรณีเฉพาะเจาะจงทำลายภาพลักษณ์ของนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอล หลายแสนคนที่เดินทางมายังประเทศไทยทุกปีจงทำตัวให้เหมาะสมปฏิบัติตามกฎระเบียบ และให้เกียรติคนในท้องถิ่นด้วย ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเรื่องของยูเครนตอนนี้หลังจากที่สหรัฐอเมริกาใช้ Starlink นะครับเข้าไปทำการบีบ ยูเครนนะครับส่งผลทำให้ยูเครนตอนนี้ยอมที่จะให้แร่ earth กับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเข้าทำการครอบครอง แลกกับการนะฮะให้การประกันว่าจะดูแลยูเครนจนสงครามแล้วเสร็จ นะครับซึ่ง เรื่องของ Starlink เป็นเครื่องมือสำคัญในการเชื่อมโยงโดรนนะที่ใช้ในการต่อสู้กับทางฝั่งรัสเซียเพราะว่าโครงสร้างสำคัญสำคัญโดยเฉพาะอินเทอร์เน็ต ถูกทางฝั่ง ของรัสเซียทำลายยูเครนเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะช่วยโอกาสที่ยูเครนจะชนะนั้น น้อยมากเลยทีเดียว เรื่องของชาวอิสราเอลนะครับสถานทูตอิสราเอลตอนนี้ก็ทนไม่ไหวนะครับเขาก็ดีนะเขาก็ออกมาเตือนนักท่องเที่ยวคนของเขาที่อยู่ในประเทศไทยให้หยุดพฤติกรรม7พฤติกรรม7พฤติกรรมดังกล่าวที่เกี่ยวข้องและเป็นภาพลักษณ์ที่เกิดขึ้น ที่ผ่านมารัฐบาลไทยออกมาปฏิเสธนะไม่ได้มีขบวนการ เข้าไปอยู่แล้วเตรียมเป็นขบวนการก่อการร้ายนะฮะเกิดขึ้นในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับโดยส่วนใหญ่นักวิเคราะห์ก็วิเคราะห์เพราะว่าไม่เคยลงไปใน อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะส่วนผมเนี่ยไปปายหลายต่อหลายครั้งนะครับเห็นนักท่องเที่ยวพวกนี้เข้าไปในพื้นที่ที่เป็นคลิปเป็นข่าวเนี่ยผมไปดูมาหมดแล้ว นะครับ ถึงขั้นจะมีการต้องกองกำลังไหมไม่มีอะนะฮะแล้วก็ถึงขั้นจะมีการก่อการร้ายไหมจนถึงขนาดนี้ถ้าที่ผมเคยเดินทางไปไม่มี นะครับพูดเต็มปากเลยไม่มี นะครับแล้วก็ได้สอบถามคนในพื้นที่แล้วก็ยืนยันเหมือนเดิมไม่มีเป็นเพียงแต่กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ สร้างสถานการณ์ไปเล่นดนตรีไปแย่งงานอาชีพในคนอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนแต่แน่นอนนะคนไทยก็รักชาติอะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเพราะโซเชียลมีเดียโหมไปกระพือทิศทางเดียวกันในทางกลับกันตอนนี้ตำรวจก็เข้มงวดนะครับเอาผิดกับคนอิสราเอลมีอย่างน้อย4คนฮะ ถูกขับไล่ออกจากประเทศไทยจนเป็นคำเตือนของสถานทูตอิสราเอลที่ออกมานะครับนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศ ก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการ ดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใด ทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน